สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราจับน้องนกเข้าคู่กันแล้วนะคะ เราก็มารอลุ้นลูกนกกันดีกว่าค่ะ ว้าว เราได้ลูกนกแล้ว นี่คือลูกนกหงส์หยกนะคะ อายุน่าจะประมาณ สองวันไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ นกของเราก็จะทยอยทยอยฟักตัวออกมาเป็นลูกแบบนี้นะคะ ส่วนรังนี้กำลังมีไข่ค่ะ น้องนกจะต้องกกไข่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า วันนะคะ ถึงจะฟักตัวออกมา ส่วนรังนี้นะคะเราเพิ่ง พาน้องนกที่เป็นลูกนกของรังนี้ห้าตัวนะคะ ออกไปไว้อีกกรงค่ะ เพื่อให้แม่นกกกไข่แล้วก็เลี้ยงนก ลูกนกในคอกต่อไปนะคะ มาลุ้นว่าคอกนี้นะคะ พ่อแม่ตาสีเหลือง เออพ่อแม่ตัวสีเหลืองตาแดงและตาดำนะคะ ลูกออกมาจะได้สีอะไร ส่วนรังนี้นะคะ ก็กำลังมีไข่ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่โทรถามเมื่อเช้านะคะ ว่ามีลูกนกแบ่งปัน หรือว่ามีน้องนกหงส์หยกแบ่งปันหรือไม่ นี่คือ น้องนกที่เราพร้อมจะส่งมอบความสุขให้กับเพื่อนในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามดูคลิปนกนะคะ ก็สามารถมาเลือกน้องนกได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามี นกทั้งหมดที่พร้อมจะเดินทางไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนี่แหละค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด ตัวนะ สำหรับใครที่ สนใจโทรหานะคะ วันนี้มารีวิวให้ดูนะคะ นี่คือน้องนกหงส์หยก ซึ่งเป็นนกที่เราเลี้ยงมา ประสบการณ์ในการเลี้ยงนกนะคะ สิบห้า ปีแล้วค่ะ สำหรับเลี้ยงนกหงส์หยกเพื่อแบ่งปัน แล้วก็ส่งให้กับร้านค้าที่เขารับน้องนกเพื่อที่จะแบ่งปันนกให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ นกเลิฟเบิร์ด เราเพิ่งไปส่งที่ร้านปิรันย่าปาตู้นะคะ ยี่สิบ ตัว ดังนั้นช่วงนี้ลูกนกเลิฟเบิร์ดนะคะไม่มีนะคะ แต่เรามีออเดอร์ ส่งที่ขอนแก่น อีก สามสิบ ตัวเราผลิตไม่ทันค่ะทุกคน เราผลิตนกให้ร้านไม่ทัน เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ นกเลิฟเบิร์ดเนี่ย อีกกลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่มที่เอาไปเลี้ยงเป็นนกลูกป้อนนะคะ เป็นนกเชื่องนะคะ ราคาที่เราขายนะคะ นกลูกป้อนก็ตัวละห้าร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเราฝึกให้เชื่องแล้วก็อัพเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะ ส่วนน้องนกกลุ่มนี้เป็นนกหงส์หยกนะคะ ราคาขายส่งก็อยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หน้าร้านก็จะไปขายตัวละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อาหารน้องนกนะคะก็มีน้ำเปล่า เมล็ดมิลเลต อาจจะมีข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดดิบ แล้วก็กระเพราเสริมนะคะ ส่วนแคลเซียมที่เราเสริมเราก็จะใช้เปลือกไข่ที่ต้มสุกแล้วที่ตากแห้งแล้วนะคะ หรือก้อนแคลเซียมก้อนละสิบบาทนี่แหละค่ะ ก็จะช่วยน้องนกของเรานะคะ ให้แข็งแรง นี่คือน้องนกที่เราพร้อมจะส่งร้านนะคะ
ใช่แล้วพอได้ยิน